สำหรับชาวราศีกันย์นะครับอ่ามาดูกันเนาะว่าเอ๊ะการเงินของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับในเดือนธันวานะครับได้ไพ่ประจำตัวเนี่ยเป็นไพ่ Hermit นะครับ Hermit นี่คือฤาษีเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะนะซุ่มทำตัวเป็นฤาษีก็ได้นะครับนะหรือว่าเอ๊ะ จะอยู่ใช้ชีวิตอย่างฤาษีนี่ก็ได้นะครับจะได้รวยๆว่ากันอย่างนั้นนะหรือว่ามีความรู้เนี่ยนะนะเรื่องการเงินได้ก็จะดีนะครับก็บอกว่าจริงๆเนี่ยในเดือนนี้ชาวราศีกันย์เนี่ยนะสามารถสร้างเงินสร้างทองเนี่ยนะได้จากความสามารถของตัวคุณเองนะครับนะแต่ก็บอกว่าไอ้เรื่องพลาดเนี่ยนะไอ้เรื่องกิเลสที่คุณมีเนี่ยนะครับมันจะทำให้เรื่องการเงินเนี่ยโอ้โหเป็นเหมือนหนามยอกใจนะหรือว่าปัญหาเก่าๆเนี่ยมันจะทำร้ายทำลายคุณนะครับทำให้คุณรู้สึกโอ้เจ็บปวดนะเจ็บเนื้อเจ็บตัวในเรื่องเงินเงินทองทองนะอ่ะเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะควรจะคิดอะไรนะคึกคักนะในเรื่องการหาเงินนะคึกคักหาเงินเขาบอกว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับนะเพราะว่ามีผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องของเงินเงินทองทองนะหรือว่าช่วยเหลือนะจะหยิบจะขายอะไรเนี่ยก็มีโอกาสได้เงินนะเอาความสามารถเนี่ยมาหาเงินเนี่ยจัดได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับชาวราศีกันย์เลยก็ว่าได้นะครับจัดได้ว่าเยี่ยมมากนะอ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับ